ไป
มาทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย ถังขยะอยู่ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
มันไม่ถูก
ทำไม
มันไม่ถูกไง ช่วยเกียรติผมบ้าง
ก็ทิ้งขยะไง
เด็กเมื่อสิอย่างพวกคุณทำอย่างนี้ไม่ได้
ก็มีคนมาเก็บคุณไม่ต้องทิ้งก็ได้
ก็ผมนี่แหละคนเก็บช่วยเกียรติผมบ้างสิอย่างน้อยก็โยนเข้าถังขยะ
ไม่แล้วมันทำไมอ่ะพี่แล้วมันทำไม
มันไม่ถูกต้องไง
ทำไม
มันไม่ถูก
ทำไมผมเป็น
เฮ้ยเป็นไร เป็นไรไหมเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เราแจ้งความนะรังแกคนอื่นอ่ะ
ไป
ไว้คราวหน้าแล้วกันนะ
มึงเห็นไอ้นั่นปะ
เออ
เดี๋ยวกูพาไปถล่มมันเลยเนี่ยมันทำความดี
ทำความดีเกินไปว่ะแม่งกูโคตรเหม็นขี้หน้าไอ้เสื้อแดงเลยว่ะแม่เหี้ยทั้งเตี้ย
เหี้ยไม่รู้อ่ะ
เตี้ยแล้วเสือกทำความดีไอ้สัสเออ
เสแสร้งกูว่าเสแสร้งชัวร์
ไอ้นั่นไอ้เหี้ย
ว่าสร้างภาพเนี่ย
เออสร้างภาพชิบหายเลยไอ้เหี้ย
มันก็ทำได้แค่สร้างภาพแหละไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคืนนี้เรา
เฮ้ยทุกคนสะอาดแล้วกลับบ้านกันเถอะ
บ้านกัน
ไปไปวู้
เย้
วู้ไปกันทุนกลับบ้าน
มึงเห็นขยะก่อนปะเดี๋ยวกูพาไปซักอ่ะมาดิเดินเลยไปเลยไป เนี่ยจะทำดีมากเหรอฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาต่อเลยต่อเลยต่อ
อ้าวเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้ ตายแล้วสงสัยต้องเป็นแก๊งพวกนั้นแน่ๆเลย แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วต้องรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหมครับ ยังมาแจ้งมันมีเด็กหน่อยไปซากของขยะไหมครับ
แก๊งไหนน้อง
แจ้งในแจ้งมืดไหมครับ
ซึ่งบอกมืด
แม่ครับ
ที่มีหัวหน้าซึ่งบอกบังหน้ามันบ่
แม่ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมจะจัดการให้
ครับผมขอบคุณครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
แม่งโคตรมันเลยเหี้ยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แม่งแก้มของน้ำมาเนี่ย
แม่ครับผม
สูงเป็นกองของชาวบ้านในชุมชน
โอ้แม่ครับผมผมนี่นะครับ
เย้เด้อแย่กู
กูพูดได้ไปบอกลุงครับ
ผู้ใดบอกลุงเลย
บักตาตาปันบักซี
มึงดูมันไปฟ้องดิ แม่งไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
ไปฟ้องน้ำเหี้ยเหรอ
เออ
เรียนแม่งเลยปะ
เอาดิ
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ฟ้องผู้ใหญ่บ้านอ่ะทำอะไรไว้ฮะแค่นี้ก็ฟ้องเหรอ
ใช่แล้วครับทำไม
ฟ้องเหรอ
มันทำไมล่ะครับ
ไปซื้ออย่างเฮ้ยไปซื้ออย่างเฮ้ย
อะไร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 
อะไรเฮ้ย เป็นอย่างมันน้อง
เจ็บเตือนพี่ครับ
คือสมัครเลยอ่ะ
ฮะ
พอรู้แล้วเด้อตัวไปเห็นยังมา โตเฮ็ดโตดีๆก็เขาได้บ่
ได้ครับ
ให้เพื่อพ่อเนี่ย โตเฮ็ดได้บ่
ได้ครับ เอ็กว่าเราเลิกทำแบบนี้แต่ว่า ไปขอโทษเขาด้วยแล้วก็ไปช่วยเขาทำความสะอาด
เงินดีกว่า
โอเคไป
ขอโทษนะครับพี่
ขอโทษนะครับ
โอเคครับเราผิดแล้วไม่เป็นไรที่อภัยที่เข้าใจพวกเรา
โอเคครับผมผมไปช่วยพี่ทำนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมโชคดีครับ
ครับผมนะ
เฮ้ยพวกนายทำอะไรเนี่ย
ที่อะไรวะที่อะไรอ่ะ นายคนดีแล้วเหรอ
นายทำนี่ไม่ถูกนะ
ทำไมอ่ะ
สาว
มันไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่ยังไง
ไม่ถูก
เอาไหมอ่ะ
อ่ะไปหนึ่งสอง
ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ไม่แก้มของน้ำมาเนี่ย
ไม่ครับ
ผม
สิได้เหรอ
ไม่คนสะใจเลยวะไอ้เหี้ย ครับสวัสดีครับทำไมครับพี่
อันนี้ ไม่แก้มของน้ำมาเนี่ย
ไม่ครับผมไม่ครับผม
สูงให้ยังซี่ไปกองเปิดเช่าบ้าน
ใช่ครับหลักฐาน
เออว่ารักฐานนี้
คนดีเหรอคนดีเหรอ
ทำไม ไปเว้ย
ไม่สวัสดีกับคน